คุณคุณ คุณช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปอะไรอะ Lazada Shopee เฮ้ย ทำไมคุณไม่ช็อปผ่าน shopgenix ล่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ดาวน์โหลด shopgenix ทั้งนั้น เพราะช็อปแล้วได้เงินคืน ได้เงินคืนยังไงมาดูกัน shopgenix รวบรวมสินค้าและบริการต่างๆ ไว้มากมาย ไม่ว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟเมื่อคุณจ่ายคุณได้เงินคืน หรือคุณอยากจะต่อเบี้ยประกันภัยรถยนต์ คุณได้เงินคืนสำหรับสายช็อปทั้งหลายครับ แอปเหล่านี้เป็นแอปที่คุณช้อปปิ้งอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณช็อปผ่านแอปกับเราคุณได้เงินคืน ไม่ว่าจะเป็น Nike Adidas Shopee Top Online King Power Lazada Office Mate ซี เอ็ด ไนน์ In ต่างๆ นานาเยอะแยะมากมาย ทุกๆ รายการใช้จ่ายของคุณ จะถูกรวบรวมเอามาไว้ในหน้าเครดิตเงินคืนครับ คุณสามารถเช็คได้เลยว่าคุณได้รับ point จากการช้อปปิ้งของคุณกี่คะแนน แล้วนำ point เหล่านี้มาแลกเป็นเงินสดนะนี่คือการช้อปปิ้งอย่างชาญฉลาด ใครไม่อยากพลาดโอกาสของการเป็นสายช็อปแบบชาญฉลาดช็อปแล้วได้เงินคืน รีบดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เดี๋ยวนี้เลย ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างครับผม